I promise, promise, promise I will take care of the cat. And I'll be responsible for whatever happens.
อันนี้คือคำปฏิญาณโหวตนะใครคิดว่าเลี้ยงแมวให้ยกมือขึ้น1 2 3เมื่อเช้าจินได้ Presentation อันหนึ่งเตรียมนานไหม Presentation หนูอะ
A week.
โอ้ใช่เหรอ
I don't know, but
แต่มันนานเนาะมันนานเนาะพ่อเห็นความตั้งใจตรงนั้นโอเคเราให้ทุกคนดู Presentation นี้ insert เข้าไปเลยโป๊ะพร้อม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 
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
พร้อมพร้อมโว้ว
ตั้งใจมากตั้งใจม้าก
โอ หนูใช้คุ้มค่ามากคอม
If the cat's eyes is wide, the pupil is wide, that means they're scared or surprised or excited or curious.
เฮ้ยแปลว่าอะไร
เกี่ยวกับตาไงตาของแมว How to make cats and dogs meet without fighting.
อ่า ฮะ เพราะบ้านเรามีหมา โอ้โห
โอ้ presentation ดู
So you have to place things that smell like the cat in Truffle Nama's room, so Truffle Nama can get used to the cat.
โอ้ยพ่อเซอร์ไพรส์มากเลยอะ
Then the cat may be scared, so you can get like a wall. When they bark, you just cover the wall so he won't bark.
มันมาดู present ตัวเอง ดู ดู present ตัวเอง
Aww.
นะ
ไปดีกว่า
<laughs> If the litter box is almost full or is already full, you have to take the litter scooper thing, the white thing, and then scoop the litter out
อือฮะ
so it doesn't get that dirty and smelly.
ที่เราทำเมื่อวานถูกไหม
Yes, that's good.
นี่โอ้ยทำได้เปล่าเนี่ยทำได้จริงเปล่าเนี่ย
I promise I'll take care of the cat and I'll be responsible for whatever happens.
อันนี้คือคำปฏิญาณ
I promise, promise, promise I will take care of the cat and be responsible for whatever happens.
เอาไปไหนแล้ววะเนี่ยแมวเอานี่ไงแมวแมวอยู่นี่ แมวหน้ากลม
จบแล้ว
คือแฟกต์สิ่งที่หนูหาข้อมูลมาหนูทำได้ดีมากดูอันนี้พ่อชื่นชมก่อนแต่ว่าเมื่อกี้แม่ถามว่าเหตุผลที่เราควรจะมีแมวเนี่ยเรามีเพื่ออะไร
So I think it calms me and Rainey and everyone in this house. She also makes us happy and really cute. She's really cute.
ไอ้คิ้วเนี่ยมัน พ่อเข้าใจ
No, that's not part of the reason.
พ่อเข้าใจทุกคนหมายว่าทุกคนก็คิ้วเท่านั้นแหละ
คือจริงๆแล้วอะแมวอะจินนะเขาพูดมีเหตุผลมันถูกต้องที่แบบ
ทำให้รู้สึกสงบใช่ไหม
แมวอยู่แล้วทำให้เขาคามและสงบ
โหวตแต่ว่าก็ เฮ้ยโหวตไม่โหวต
Daddy อะไร
อะไรให้โหวต
ยังไม่ได้ให้
ดูดิเขาดูเขาเขียนว่าอะไรดู
ยังไม่ได้ให้ What is
what นี่ดู โอ้แล้วมีกระพริบมีกระพริบด้วย
What is your decision?
เรียกร้องมาโหวตนะมันไม่ใช่คอมมิชเมนต์จินคนเดียวถ้าเราจะเลี้ยงมันเราจะร่วมมือทั้งบ้านเพียงแต่ว่าน้ำหนักใครอ่ะใครดูแลมากใครดูแลน้อยเราจะโหวตกันหนูมีสิทธิ์โหวตได้1เสียงและนาว1เสียงพี่จินไม่เพราะพี่จินเป็นคนนำเสนออันนี้เข้ากับเป็นญัตติในบ้านเรา แม่พร้อมยัง ถ้าใครคิดว่าจะ เลี้ยงแมวนะให้ยกมือขึ้นถ้าไม่เลี้ยงให้นั่งนิ่งเวลาพ่อนับ1 2 3 พร้อมนะ1 2 3 3 3 3
อ่ะ
เอาแล้วไงมีภาระเพิ่มแล้ว
Yeah, you voted.
โอเคโอเคโอเคอะโอเค ตอนนี้หนูต้องมีความรับผิดชอบรู้จักคำว่ารับผิดชอบไหม
ไม่ถูก ถ้าเกิดแมวทำเลโก้พังพี่จินก็จะรับผิดชอบ
พี่จินได้รับผิดชอบแทนแมวพ่อแมวต่อไม่ได้ใช่ไหม รับผิดชอบคืออะไรพี่จิน
ถ้าจินกินข้าวเสร็จจินก็ต้อง รับผิดชอบล้างจาน
รับผิดชอบหมายถึงรับผิดด้วยขอโทษเราทำถูกเราทำดีแล้วก็รับด้วยนี่เราทำจินก็ต้องรับผิดชอบเป็นหลักเกี่ยวกับแมวคราวนี้ที่พ่อจะพูดก็คือพ่อกำลังจะสอนหนูเพิ่มขึ้นเราพูดถึงคอมพิวเตอร์เนาะมันราคาสูงไหม แพงไหมคะ
แพง
แพงคือไม่คุ้มราคาเราใช้ของคำว่าแพงต่อเมื่อมันไม่คุ้มค่าเราใช้มันนิดเดียวเรียกว่าแพงถ้าราคาสูงก็คือจำนวนเงินมันเยอะแต่เราคุ้มค่า
ถามไหมภาษาไทย
งงพ่อใช่ไหม
ตอนแรกทางโรงเรียนเนี่ยเขามีสเปคว่าควรใช้สเปคประมาณไหนแต่ด้วยความที่ราคามันก็สูงอ่ะจริงเขาก็เห็นราคาเขาก็บอกว่ามันแพง
พ่อถึงขยายความไงว่าแพงอ่ะถ้าหนูซื้อมาหนูใช้ไม่คุ้มค่าเรียกว่าแพงลองนึกภาพนะสมมตินะขนมที่เรนนี่กินอ่ะชิ้นเนี้ยอ่ะ5 บาทชิ้นนี้เลย5 บาทชิ้นเดียว5
ชิ้นเดียว
บาทแพงทันทีเลย แพงคือไม่คุ้มค่าแต่ถ้า5 บาทเนี่ย ซื้อหนมได้ถ้วยเนี้ยอาจจะถูกหรือว่ามันเยอะไงมันซื้อได้หลายอันเนี่ย
ทั้งถ้วยเนี่ย5 บาทกับหนึ่งชิ้น5 บาทอันไหนคิดว่าแพง เออทำไมอ่ะ
Because it's tiny.
ถูกเพราะฉะนั้นราคาคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นหมื่นเนี่ยมันราคาสูงเพราะมันเป็นของที่แบบ
ต้องใช้อ่ะ
มันต้องใช้มันใช้ได้นานถ้าเราใช้ทำประโยชน์กับเราเพื่อการเรียนรู้ของเรามันไม่แพงลูกราคามันสูงหนูเข้าใจยัง เข้าใจแล้วใช่ไหมราคาคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจ่ายได้เพราะอะไรเป็นเงินของใคร หนูก็ช่วยพ่อออกช่วยแม่ออกถูกไหมเงินจินมาจากไหน
ทำงาน
ถ้าทำงานแล้วใช้หมดอ่ะมันก็จะหายไปถูกไหม แต่นี่เราทำไม
เก็บ
พวกหนูเก็บเงินถูกไหมหนูเก็บเงินก็เลยมีเงินเราใช้เงินเท่าที่เราใช้ได้เราเก็บเงินไว้เพื่อใช้
เฮ้ยอย่างนี้รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่หรอกเขาอาจจะไม่เข้าใจคือตอนนี้เขายังเด็ก
ป้า
คอนเทนต์นี้มันยากสำหรับเด็กๆเพราะว่า วันนี้ให้กำลังใจพ่อ ไม่มันยากสำหรับเด็กๆจริงๆเราฝึกวินัยการออมให้กับเขาเนี่ยต้องนานแล้วเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยรู้จักการออมมากแบบเข้าใจหมดหรอก
พ่อจำได้ไหมว่าเรามีกระปุก
จำได้พ่อเป็นคนหามาให้หนูเอง
อุ้ยหนัก
Oh, I have one.
นี่ อันนี้คือกระปุกเมื่อ2 ปีที่แล้วอ่ะ มันเป็นการออมนี่เรียกการออมถูกไหม ถามว่าเก็บอันเนี้ยใส่อันนี้เต็มๆเลยเยอะไหม
เยอะ
แต่ว่ามันถ้ามันเงินเยอะกว่านี้จะหยอดกระปุกมันก็ไม่มีอะไรมันต้องไปฝากธนาคารแล้วออมเงินแล้วก็ไปออมในธนาคารด้วยทำไมเราไม่เก็บไว้ที่บ้านน่ะ
It's safe.
เพื่ออะไรถูกไปแล้วหนึ่งอย่าง
เพราะว่าบ้านเรารก
เพราะว่าบ้านเรารกเฮ้ยหนูจะแฉบ้านเราอย่างนี้ไม่ได้
Huh? Oh,
เอาเงินไปฝากธนาคารเพราะว่าธนาคารให้ ดอกเบี้ย
is that some kind of flower?
<laughs> มันคืออะไรดอกเบี้ย
ดอกที่กินเบียร์
ไปกันใหญ่แล้วนะครับมันคืออย่างนี้เราไปฝาก100บาทครบปีหนึ่งธนาคารให้มาอีกบาทหนึ่งเป็น101บาทอย่างนี้เมื่อหนูโตแล้วไอ้เงินที่หนูเก็บอยู่ในธนาคารน่ะมันก็จะเยอะพอหนูอยากทำอะไรทำอาชีพอะไรหนูเอาเงินเนี้ยไปทำหนูอยากเป็นอะไร
นักวาดรูป
อ้าวนักวาดรูปมันต้องใช้อะไรคอมพิวเตอร์ใช้โต๊ะใช้นั่นใช้นี่ถูกก็ต้องใช้เงินซื้อถูกไหมเรนนี่อยากเป็นอะไร
อยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แต่เรนนี่ไม่อยากโดนทิ้ง
เข็มมาเหรอ
Oh.
อ๋อโอเคมันฝึกกันได้นะครับถ้าเรนนี่โตแล้วพ่อก็เชื่อว่าเรนนี่ก็จะมีเงินเก็บออมอยู่ในธนาคารที่เรากำลังบอกหนูนี่แหละไปทำได้คราวนี้ทุกคนเข้าใจยังคะเรื่องออม
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอเคไม่เป็นไรค่อยเรียนรู้กันนะครับตอนนี้ธนาคารออมสินนะครับมีผลิตภัณฑ์ที่ให้เราได้ทั้งการออมและช่วยเหลือสังคมด้วยนั่นก็คือเงินฝากปันน้ำใจการที่เราได้บริจาคก็เป็นส่วนสำคัญเพราะบ้านเราก็ทำเรื่องนี้บ่อยอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้เราเคยเก็บรวบรวมของเล่นต่างๆไปให้เด็กหลายๆคนที่เขาอาจจะไม่มีเงินซื้อของเล่นอันตอนนี้ธนาคารออมสินนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทระยะเวลาฝาก6เดือนไม่เสียภาษีรับดอกเบี้ย 1.2% ต่อปีโดยผู้ฝากรับ 1% ต่อปีแล้วก็ได้บริจาคช่วยเหลือสังคมนะครับอีก 0.2% ต่อปีโดยการลงทะเบียนรับฝากและเลือกมูลนิธิที่ต้องการสนับสนุนได้จาก4มูลนิธิที่ร่วมโครงการได้ที่ www.gsb.or.th โดยที่เราก็สามารถบริจาคได้มากกว่า1มูลนิธิได้เลยหรือใครจะไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านก็ได้นะครับโดยเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมถึง31ตุลาคม2566นี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่เขาทำตาแบบเนี้ยเพราะว่าวัยของเขาไม่เหมาะกับการฟังเรื่องของการออมเท่าไหร่เหมาะเรื่องการนอนมากกว่า เขาง่วง ถ้าเรามีเงิน 1,000 บาทใช้ไป900 บาทเหลือ100 บาทเราไปทำอะไร
ออม
จินถ้าเรามีเงิน 1,000 บาทจินอยากใช้กี่บาท
300
แล้วอีก700ทำอะไรอ่ะ
เก็บไว้
เก็บไว้ให้ใคร ใช่เก็บไว้ให้ตัวเองถูกแล้วถูกต้องอ่ะตบมือ